สวัสดีครับทำเลดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็พบกับคนเก่าคนเดิมหน้าเดิมๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ขวัญเองค่ะ
วันนี้เราพามาดูอะไรครับพี่ขวัญ
บ้าน แล้วก็บนเนื้อที่ 49 ตารางวาเนี่ยบ้านเกือบเต็มพื้นที่เลย
อันนี้อยู่ที่ตำบล
ป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ใช่ครับวันนี้มาในเขตสวนผึ้งบ้างครับ
ใช
ก่อนอื่นเราพามาดูบรรยากาศของแถวนี้ก่อนนี่เลยที่เห็นอยู่ถนน
่
อันนี้เราติดถนนลาดยางนะครับ บ้านหลังนี้
ใช่ มีเพื่อนบ้าน ครบเลย
แล้วก็ ข้างๆนี้ที่เห็นอยู่นี่คือร้านค้านะครับ
ใช่แล้วก็
อยู่ใกล้ๆกับบ้านเลยเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เองหลังนี้นะครับพี่ขวัญใช่ไหม
ใช่หลังนี้ค่ะที่มีรถจอดอยู่
บ้านเราคือหลังนี้นะครับระวังรถนะ
โอเคหลังนี้ค่ะหลังนี้เลยหลังสีเขียวนี่ค่ะ
ครับครับ โอเค
โอเค หลังนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ติดกับถนนลาดยางด้านหน้านี้เลยนะครับ
ด้านนี้นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเรา
ด้านหน้าแปลงที่
ด้านหน้าก็จะมีต้นไม้
ใช่
ข้างๆให้ความร่มรื่นเนาะ
มีมะขามมีมะม่วงนะคะแล้วก็มีต้นไม้พระราชทาน1ต้นด้วยนะคะ
มะขาม ด้านหน้าก็เทคอนกรีตไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่เชื่อมตั้งแต่ถนนนะคะแล้วก็เข้ามาจนถึงหน้าบ้านเราเลย
ครับผม ใช่ครับแล้วก็นี่กำลังอันนี้ก็คือล้อมรั้วให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะรั้วนะคะก็ทำเอาไว้อะค่ะ เขาเรียกว่าก่ออิฐบล็อกไว้ให้เนี่ยค่ะกันให้ตลอดทั้งแนวเลยนะคะแล้วด้านหน้าบ้านเราเนี่ยนะคะก็มีการทำประตูนะคะเนี่ยค่ะเป็นประตูเหล็กเนี่ยค่ะให้
ครับ
เสริมความแข็งแรงไว้นะคะแล้วก็มีประตูบานเล็กนะคะ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับที่เราจะเข้าออกเนี่ยได้ง่ายๆนะคะไม่ต้องเปิดประตูบานใหญ่เราก็เข้าออกบานเล็กได้
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็นี่ที่กำลังเห็นอยู่นี่นะครับก็คือเรากำลังรีโนเวท เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับใช่
ใช่ จะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน สไตล์แบบกำลังรีโนเวทนะคะคือมีการปูกระเบื้องใหม่นะคะมีการทาสีทำอะไรใหม่ด้วยอะค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ที่ขวัญยืนอยู่ตรงนี้ก็กำลังจะเดี๋ยวจะรื้อกระเบื้องเก่านี้ออกนะครับแล้วก็จะเตรียมปูอันใหม่ให้
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
สวยๆนะครับ ใช่นะครับเมื่อก่อนเขาทำเป็นร้านค้ามาก่อนครับตอนหลังก็คือเจ้าของเนี่ยเขาขอย้ายไปอยู่กับแฟน
ใช่ สุรินทร์หรือบุรีรัมย์อะไรนี่แหละ
ภาค อีสานแหละก็เลยขายบ้านหลังนี้แล้วก็เลยแบบขอก่อนจะส่งต่อให้กับลูกค้าก็รีโนเวทให้มันสวยๆนะครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะคะ ลักษณะของบ้านเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะโถงกว้างๆนะคะก็จะมีประตูปิดเปิดเนี่ยค่ะเป็นบานอย่างนี้นะคะให้2บานนะคะ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นโถงถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ต้องการที่จะมากั้นห้องเนี่ยค่ะบ้านหลังเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะมาเลือกกั้นได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ว่าจะไปเอามุมไหนนะคะแล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีห้องน้ำนะคะอยู่ 1ห้องนะคะ
ใช่ เพราะว่าเดิมทีตรงนี้ครับ
เป็นร้านขายของ
เป็นร้านค้ามาก่อนร้านค้าร้านอาหารเนาะขายก๋วยเตี๋ยวขายพวกอาหารตามสั่งใช่ไหมครับก็จะมีห้องน้ำบริการด้านหน้า
ใช่เป็นร้านค้า ใช่ ใช่เลย
ทีนี้สมมติว่าเกิดว่าใครอยากจะมาเปิดร้านค้าหรืออะไรเงี้ย
ก็มาต่อได้
สามารถต่อเติมได้เลยเพราะตรงนี้ก็
นะคะใช่
เราจะแยกส่วนจากด้านหน้าเนี่ยกับในห้องที่เป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
เจ็บ ใช่สามารถมาเก็บของนะคะทำเชลฟ์อะไรต่างๆเนี้ยค่ะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ขายเป็นลักษณะร้านโชห่วยด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
นะคะแล้วตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะเก็บพวกสต็อกของได้เลย
ตรงนี้ก็ประมาณ6 คูณ6 เมตรตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยพี่ขวัญครับในของห้องน้ำประมาณเมตร50คูณเมตร50ประมาณนั้นนะครับ
พื้นที่ก็ถือว่ากว้าง ก็ถือว่าสะดวกสบายถ้าเกิดว่าใครจะมาทำร้านค้าต่อนะคะ
ถัดไปครับพี่ขวัญ
อ่ะ ตรงนี้ก็ถือเป็นโถงใหญ่นะคะในห้องนี้นะคะในห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างเนี่ยค่ะ
ครับ
ระบายอากาศเนี่ยค่ะถือว่าไอ้นี่มากเลยอะค่ะหลายบานเลยแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ1ตัว
ครับ
แล้วอย่าง ในห้องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเรายกให้หมดเลยนะคะแอร์ตัวนี้เราก็ให้เลยนะคะ
จริงๆตรงเนี้ยครับเขาตีฝ้าให้สูงเพราะว่าจะให้ในห้องเนี้ยมันโปร่ง ครับมีความโปร่งมากขึ้นก็จะตีฝ้าแบบฝ้าสูงเลยครับพี่ขวัญเราอยู่ในห้องเนี้ยก็จะเย็นยังเย็นอยู่นะครับไม่ได้เปิดแอร์นะก็ยังรู้สึกว่าเย็นเพราะว่าเรามีหน้าต่าง
อ๋อที่ ไม่ได้ใช่แต่เราเปิดหน้าต่าง
ล้อมรอบแล้วก็เนี่ยเปิดไฟพัดลมตัวเดียวครับผมก็นั่ง
นะ คะแล้วก็ห้องนี้ก็ปูกระเบื้องนะคะไว้อะเรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ครับ
ห้องนี้เนื่องจากมีความกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยเนี่ยค่ะสามารถที่เราจะมากั้นห้องนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เป็น ถือว่ากั้นสัก
การห้องต่อเติมได้ครับผม
ว่าต่อเติมอะค่ะเพื่อกั้นห้องอยู่เป็นส่วนตัวอีกทีเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต่อจากด้านนี้ค่ะก็คือสามารถเชื่อมไปด้านหลังได้นะคะด้านหลังก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของลานซักล้างหรือว่าเป็นที่โล่งอะค่ะสำหรับให้เราพักผ่อนได้ด้วยนะคะในจุดนี้นี่เลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับต่อหลังคาออกมาข้างนอกเนาะให้เป็นที่แบบนั่งพักผ่อนแล้วก็เป็นแบบจุดที่สามารถทำซักล้างได้
ใช่
ใช่ครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆได้เลยข้างหลัง
พูดง่ายๆคือตั้งแต่เดินมาหน้าบ้านยันท้ายบ้านเนี่ยค่ะพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องตากแดดเลย <laughs> หลังคาตั้งแต่หน้าบ้านนะคะจนตัวบ้านแล้วก็มาเชื่อมถึงด้านหลังอะค่ะนี่ก็คือว่าเป็นที่กว้างมาก
ใช่ ใช่หลังคาแบบ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยจากตรงผนังบ้านครับพี่ขวัญผมลองวัดดูนะประมาณ 10 เมตรเลยครับไปถึงรั้วด้านหลังอ่ะอันนี้คือยังเหลือพื้นที่ข้างหลังตรงนู้นอ่ะให้เราสามารถปลูกต้นไม้สวนเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นแบบปลูกพืชผักสวนครัวได้ครับพี่ขวัญ
อืม ตรงนี้ก็ยังมีต้นไม้ให้อีกหนึ่งต้นมีมะขามให้ร่มเงานะคะ
มะขามให้ต้นหนึ่ง ครับให้ร่มรื่นร่มรื่นใช่
ก็คือตรงนี้นะคะตรงนี้คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งที่นะคะตรงนี้
มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกอีกห้องหนึ่ง ครับ อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำแบบง่ายๆสไตล์ชาวบ้านนะครับ
ใช่
ใครที่แบบอยากได้บ้านที่พร้อมอยู่ได้เลยแปลงนี้ก็ถือว่า
ตอบโจทย์นะคะก็คือเข้าออกสะดวกนะคะติดกับถนนถือว่าพี่ว่ามันเหมือนเส้นหลักนะ
ตอบโจทย์ใช่ครับ ครับ อืม
ก็มันสามารถที่จะเชื่อมไปตรงจุดอื่นได้อีกนะคะเป็นถนนเส้นที่ว่าวิ่งง่ายนะคะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวไปแหล่งท่องเที่ยวสวนผึ้งก็
ใช่ ในเขตนี้มีรีสอร์ทหลายรีสอร์ทเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ถัดไปอีกนิดนึงมันก็จะเป็นเขตริมแม่น้ำลำภาชีแหละ
อืมใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
สำคัญมากเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยค่ะอันนี้คือน่ารักนะคะแล้วก็มีการ
อ่าใช่ ครับ
จัดระเบียบบ้านของเขาเนี่ยค่ะเป็นลักษณะร่มรื่นมาก
ใช่ ร่มรื่น เราก็จะได้อาศัยเงาจาก บ้านเพื่อนบ้านด้วยนะ
ใช่ ใช่
ในเห็นว่าลมกองต้นร่มไม้เนี่ยก็จะบังเงาให้เรา
มาถึงเราทำให้เราเย็นสบาย
เย็นสบายใช่ครับ
ด้านหลังบ้านอย่างแพนไปได้ง่ายๆเลยนะคะด้านหลังบ้านตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยต้นไม้อะค่ะออกดอกเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยอยู่เงี้ยร่มเงาใช่
ครับ ใช่ คือรอบๆของ เพื่อนบ้านเราก็เป็นแบบ บ้านที่เป็นบ้านชาวบ้านที่มีบริเวณร่มรื่นแล้วก็เงียบแบบอยู่แบบสงบสงบแบบสไตล์ชาวบ้านเลยครับ
สงบ ใช่ค่ะแล้วก็ลมก็ยังพัดโฟลมาหาเราได้อยู่
ไม่ต้องกังวล แล้วเรื่องสาธารณูปโภคนะครับพี่ขวัญ
สำหรับสาธารณูปโภคพี่มองว่าครบครันเลยนะคะ
อืม
อันดับแรกเลยอ่ะไฟฟ้าเรามีแน่นอน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ พวกน้ำประปาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการต่อใช้งานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ พวกถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าครบเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะก็มีความรู้สึกว่าเรามีไอเดียที่แบบว่าถ้าเกิดว่าได้บ้านไปแล้วฉันจะทำแบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้รีบเข้ามาดูกันก่อนเลย
ใช่ครับ
นะคะจะได้มาบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องทำ <laughs> เดี๋ยวฉันทำเองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าใช่ ครับผม ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยข้างๆบ้านก็จะเป็นแบบมีพื้นที่สามารถเดินเดินออกไปตัวหน้าบ้านได้นะครับพี่ขวัญ
ใช่ก็คือว่าบ้านเนี่ยค่ะเขาจะทำทางเดินด้านข้างทั้งสองรอบบ้านเลยค่ะก็คือว่าสามารถที่จะเดินก็เป็นลักษณะของการเทปูนนะคะไว้โดยรอบเลยเนี่ยค่ะก็คือเดินได้สะดวกนะคะไปจนถึงหน้าบ้าน
ครับรอบบ้านทั้งสองฝั่งเลย ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ แล้วก็กำแพงเนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยเขาก็ทำเอาไว้สูงนะคะ
อืม 110เซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็
เมตร 50ประมาณนั้นอ่ะครับผม
อันนี้ก็คือลักษณะของรางน้ำที่รับน้ำนะคะแล้วก็ระบายออกนะคะ
ครับ ใช่ ก็จะมีรางระบายออกไปข้างหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีจริงๆก็จะมีรางระบายน้ำข้างหน้าอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ของเขตนี้นะครับ
นะคะ
ก็จะวนสามารถวนได้รอบตัวบ้านเลยครับผม
นี่ จ้ะ ก็นี่เลยนะคะ
ก็จะประมาณนี้บ้านหลังนี้ก็ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับพี่ขวัญมันอยู่ที่140ตารางเมตรครับผมบน
ใช่คือว่าเป็นโฉนดนะคะแล้วก็เนื้อที่ใน49
ครับ
ตารางวาพื้นที่ใช้สอย140
ใช่
ตารางเมตร
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปิดร้านค้าแถวนี้ก็สามารถเปิดได้อยู่นะครับเป็นร้าน
ใช่
อาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นร้านของชำเนี่ยก็สามารถเปิดได้
ใช่ เพราะว่าอย่างของเดิมเนี่ยเขา
ใช่เขาก็เปิดอยู่
เปิดขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นร้านโชห่วยขายของเล็กๆน้อยๆเขาบอกขายดีมากเลยนะ
ใช่ ใช่ ครับผม ใช่ว่าเลิกขายไปไม่ใช่ขายไม่ดีนะครับ
เขาจะกลับไปหาแฟนเขา
ใช่
สุรินทร์ชัวร์
แฟนอยู่สุรินทร์ครับผมก็เลยไปหาแฟนที่สุรินทร์นะครับผม
แฟนเขาอยู่สุรินทร์
ใช่ครับบ้านหลังนี้นะครับพี่ขวัญเป็นบ้านเดี่ยวติดถนนทางหลวงชนบทเลย
ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับผม
ที่ดินของเราเนี่ยความสะดวกสบาย คือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพราะว่าใกล้กับปั๊มปตท.นะคะที่เป็นปตท.ของสวนผึ้งเนี่ยค่ะอยู่แค่เพียง 1.5 กิโลเมตรเองแล้วก็ห่างจากที่อำเภอสวนผึ้งเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกตลาดต่างๆเนี่ยค่ะแค่ 4 กิโลเมตรเอง
ครับ
นะคะแล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลสวนผึ้งเนี่ยค่ะแค่ 10 กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางจากกรุงเทพนะคะมาถึงตรงจุดเนี้ยก็ 143 กิโลเมตรค่ะ
แล้วเราก็กลับมาที่หน้าบ้านอีกครั้งครับพี่ขวัญเพราะว่าอยากจะเห็นนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยที่บอกว่าเทคอนกรีตเอาไว้เนี่ยสามารถจอดรถได้เลยครับพี่ขวัญ
เนี่ยค่ะ
ใครที่มีรถเนี่ย2คัน3คันเนี่ยสามารถจอดได้สบายเลยครับแล้วก็เนี่ยครับด้านหน้าที่เห็นเนี่ยรถ ขับผ่านไปมาตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าเป็นทางหลวงชนบทนะครับพี่ขวัญตรงนี้
นี่เลยค่ะ นี่เลย
เนี่ยเราขับออกไปข้างหน้าก็จะถึงปตท.แล้วเนาะประมาณ
ใช่
4ประมาณ3กิโลเมตรประมาณนั้นไหมครับไอ้1.5
ค่ะ
ประมาณ 1.5 กิโลเมตรก็เป็นปั๊มปตท.แล้วเนาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เป็นทางที่สะดวกสบายทำร้านค้าร้านอาหารเนี่ยได้สบายเลยเนาะราคายังไงครับพี่ขวัญ
ราคานะคะขายเพียงแค่ 950,000 บาทแค่นั้นค่ะ
ราคาไม่ถึงล้านครับ
ถูกต้องเลยแล้วก็ที่ดินของเราเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะ
ครับผม ครับ
เอกสารสิทธิ์นี่ถือว่าโอเคมากเลย
ครับถ้าใครที่สนใจครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ของคุณรัชนนท์ก่อนเลยนะคะ 0922635563 หรือว่าเบอร์ของทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวัญหรือว่าน้องเจค่ะ
ครับผมตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืม
ฝากกดกระดิ่งครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแต่วันนี้เราสองคน
ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ